นะครับผมนะครับ
ชื่ออะไรครับ
ตัวแทนในส่วนของสมาคมศิษย์เก่านะครับนาวิทยาคมอยากจะบอกพี่ๆทุกคนนะครับว่าอยากจะให้พวกเรา
ผม ชาตรีแก่นไทยสงฆ์บ้านโคกรามครับ ชื่อชาตรี บ้านโคกรามครับ
ได้สมัครเป็นนะครับสมาชิก
โคกรามครับ เหรียญรุ่นแปดครับนางภูวิทยาคมครับ
นะครับในส่วนของสมาคมศิษย์เก่านาวิทยาคม
เอาเสียบไปตรงคอนี่ไงเสียบไปคอนี่
สมัครแล้ว เป็นยังไงเป็นอย่างคือตั้งสมัครขอถามว่าบ่สมัครได้บ่
เสียบไปคอ
ก็เสียบ
แบบนี้
ถามว่ามันก็ได้อะไรครับบ่สมัครเป็นอย่างแต่ความ
คุยก็ได้
ไปหกลำ
รู้สึกของเราคืออะไรเราคือเลือกอะไรครับ
เก้ามีแต่เนี่ย
ครับ
นาวิทยาคมน้ำเงินชมพู
นานๆเจอกันที
ดังนั้นถ้าเราสายเลือดเดียวกัน
30 กว่าปีไม่เจอกัน
ใจเย็นสัมภาษณ์เขาสิ
มีความรู้สึกเดียวกันที่นี่คือที่ของเรา เราเรียนอยู่นี่น้ำกันอาจารย์ก็เดียวกันอาจารย์ศิษย์อาจารย์การเนี่ย
ประจำ
โอเคไป
ก็ตุ้มแล้วครับเราสอนมาเนี่ยขอเสียงปรบมือให้อาจารย์ศิษย์นะครับเนี่ย
โอเคไป
บุคลากรที่
วันทูที่
อยู่กับเรามายาวนานมากๆนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฉะนั้นแล้วถ้าเขามานี่
เพื่อนฝูง
ทำไมล่ะทำไมเขาต้องมาเป็นสมาชิกครับเราเป็นสมาชิกนะครับเราก็เสียค่าบำรุงสมาชิกไป
ฮะ โอ้ผมสุขิตจันทนุยครับ
เงินต่างๆที่เข้ามานะครับ
อันนี้บุญส่ง อันนี้ไอ้ติ้วอันนี้บัวลอย
ผมจะยังพอมานะจะ ป้าอยู่เนาะ
ชาตรีแก่นไทยสงฆ์ครับ
บัวลอยเพื่อนยาก
นี่เราเห็นยัง เพิ่นมาจะไปตั้งเป็นทุนการศึกษาให้น้องๆลูกๆและหลานเขานะครับ
มวน
คนที่มี
คิดถึงทุกคนนะครับรายงานตัวด้วย
ที่ทุกคนมือนี้มวนหลายมือนี้มวนหลาย
คนที่มีน้อย คนที่มีน้อยก็แบ่งกัน
เที่ยวหน้ามาเบิด
โอกาสหน้ามาเจอทุกคนนะครับ
นะครับ
โอกาสหน้ามาเจอทุกคนเด้อ
สมาคม อยู่ได้เราต้องมีสมาชิก
เพียแนวกิน
เราจะคิดว่าโอ๊ยเขาเป็นหยังหรอก
โอกาสหน้า มา
นี่เขานี่
เขาตั้งแล้วแล้วไปก็งั้นนะครับ
โอกาสหน้า
ถ้าจะให้คงอยู่
มากันทุกคนลงมารวมตัวกัน
วันนี้เขาเก่ามา9 มา 45 ปีครับแต่วันนี้ปีนี้
มารวมตัวทุกคน เพื่อน
ขนมปุ้
เรา
ฝูงเยอะ
นขนมปุ้นขนมปุ้น
เป็นครั้งแรก ที่เราตั้งสมาคมได้
ไปพุ่นดิ
ผมถึงบอกว่าอยากจะให้มันคงอยู่ครับ
เอาไป มันบอกมันบอก
ปีนี้เป็นปีแรกเป็นก้าวแรกของพวกเรา สมมติว่าปีนี้เขามีสมาชิกทั้งหมดนะค้รับ
เอ ยกูอยากเจอเซียนซา
ผม เอาปีคร่าวๆโรงเรียนนาวิทยาคม
เดียวนี่พอ
อยากเจอเซียนซาอยากเจอเซียนซา
รู้โรงเรียนนั่นแหละที่ตั้งก็ปีละ 200นะ ปีละ240 รุ่น
มือนี้เขาได้ไฮโลเซียนซาเซียนซามึง
เป็นเท่าไหร่ครับ หลายพันคนเนาะ
อ้าวผมวรดร
แต่หลายพันคนนะ
เอ้ย
บุญตะโกครับ
อันนี้เสียอันนี้เสียอันนี้เสีย
มาสมัครปี
อันนี้เสีย
สมาคมศิษย์เก่าเขา
รุ่น 8ครับรุ่น8รุ่น8รุ่น8ครับ
นะครับผมก็แค่ค่าสมาชิก
เฮฮาปาร์ตี้รุ่น 8
ปีละ100 200 ถ้าเป็นสมาคม
ทักมาได้เลยทักมาได้เลยอยากฟังเพลงไหนทักมาได้จะแล้วจะร้องเพลงให้ฟัง
นะครับเงินส่วนนี้ก็ให้เขาบริหารก็จะไปดูแลลูกๆหลานเราเนี่ย
กับเขากับเขา
เพราะเป็นว่าปีไหนปีไหนอาจารย์จะต้องหาป้า
ปุ้นกับปุ้น
กับเขาเด้อ
จะถู อยู่ครับจะทุกปีไรครับจะที่เราปีมาอยู่เนี่ย
เรากับมีกินแต่บ่มีผู้จ่ายเงินบัดนี้นะมาเด้อ
คนละคนนะ คนละคนโอ้ยจัดวันพ่อผู้อายุอยากพ่อจัดเรื่องอาจารย์เลยครับ
บ่ โอ เค
อย่างว่าไป
เสียส้มเสียส้ม
แต่ถ้าเราทำอย่างนั้นอยู่ตลอดความรู้สึกก็เหมือนกันครับดังนั้นนะครับผมอยากจะบอกว่านี่
ไอ้เสียส้มสัมภาษณ์เสียส้ม
ถ้าท่านมีความสะดวกนะครับสะดวกเนาะ
เสียส้ม ไปสัมภาษณ์บักบัวลอย
ช่วยกันสมัครนะครับ เป็น
บัวลอย
นะครับสมาชิก
ครับ
บัวลอย
ด้วย
เด็กชาย
บัวลอย
หรือนะครับถ้าวันนี้ยังไม่สะดวก
ส่งคนจานครับ น้องว่าเล่ารายงานตัวครับผม
เขาก็สิ
บัวลอยเพื่อนยะ
มาครับบัวลอยครับแล้วก็จำได้ว่าเพื่อน
บัวลอยเพื่อนยะ
ในเพจนะครับอำนวยความสะดวกให้นะครับอันนี้อยากจะให้พวกเราได้รับทราบเข้าใจนะครับ
จำได้ไหมครับค่ากรรมของอากรรมระดาวัดอาจารย์ดาวันนะครับ
มันเรียนในโลกบทเรียนเหรอครับ
แล้วอยากให้สมาคมเรา
มันเรียนในโลก
ผมมาดูที่ครับ
คงอยู่
บทเรียนเหรอครับ
เพราะว่าปาบูดูตรงนี้ผมไปปาบูตรงนี้ครับ
ให้เป็นประวัติศาสตร์ให้เป็น สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นศูนย์รวมของพวกเราชาวนา
มันไม่มีเงินเติมน้ำมันหรอครับ
ดูตรงผมไปตอนนี้มันคือ
วิทยาคมทุกคนนะครับในการที่จะมีสมาคม
ผมต้องถอนตรงนี้จากมันหลายกว่านั้นนะครับ
เข้าไปโรงเรียนไหนไป กหลานทุกคนนะครับโรงเรียนนั่นโรงเรียนนี้
ถอนเงินจากเอามาคืนนะครับถอน
สมาคม
ใครไม่มีตังก็โอนให้
ว่าไปนะครับ
ทุน
บุญส่งเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราอยาก
เป็นการถอนทุน
บุญ
เป็นจุดเริ่มต้น
เป็นการถอนทุนนะครับ
เอาท่านผอครับ
ไม่รบกวนเวลาหลายครับแต่ผมอยากจะบอกว่าขอบคุณพี่น้องๆขอบคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ท่านผอนาภูครับ
หลายๆคนครับขอบคุณท่านผอนะครับขอบคุณพี่ที่เดินทางมา
อันนี้ ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงนะครับ
วันนี้ได้มากได้น้อยก็ตาม
เป็นแล้วหายแล้วครับ เสี่ยงแล้ว
แต่พวกเราก็มีจิตใจเดียวกันนะครับว่า
เป็นแล้วเขาเสี่ยงเหรอครับ
อยากจะมาที่นี่อยากจะมาแสดงพลังอยากแสดงจิตใจ
เอออันนี้เสี่ยงอยู่เสี่ยงกินครับ
ว่าเราคือเลือดน้ำเงินชมพู
และมีเหล้าขาวก็เสี่ยงอยู่เสี่ยงกินนะครับ
เราคือนางผู้ยาผมด้วยกันทุกคน
ไม่เลือกใครนะครับ
ด้วยความรักและสามัคคีนะครับแล้วก็ท้ายผมขออวยพรให้นะครับทุกท่านนะครับ
ขอบคุณนะครับครับโอเคครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
ขอให้
เสี่ยงอยู่